ตอนที่สอง ทิฏฐิว่า จิตมโนวิญญาณเป็นของเที่ยง อันหนึ่ง ในฐานะที่สี่ สมณพราหมณ์ผู้เจริญอาศัยอะไรปรารภอะไร จึงมีทิฏฐิว่าบางอย่างเที่ยงบางอย่างไม่เที่ยง แล้วบัญญัติอัตตาและโลกว่า บางอย่างเที่ยงบางอย่างไม่เที่ยง ภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ เป็นนักตรึก เป็นนักค้นคิด กล่าวแสดงปฏิภาณของตนตามที่ตรึกได้ตามที่ค้นคิดได้อย่างนี้ว่า สิ่งที่เรียกกันว่าตาก็ดี หูก็ดีจมูกก็ดี ลิ้นก็ดี กายก็ดี นี้ได้ชื่อว่าอัตตา เป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนไม่คงทน มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ส่วนสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง นี้ชื่อว่าอัตตา เป็นของเที่ยงยั่งยืนคงทนมีความไม่แปรปรวนเป็นธรรมดา จะตั้งอยู่เที่ยงเสมอไปเช่นนั้นทีเดียว ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นฐานะที่สี่ ซึ่งสมณพราหมณ์พวกหนึ่งอาศัยแล้วปรารภแล้ว จึงมีทิฏฐิว่า บางอย่างเที่ยงบางอย่างไม่เที่ยง ย่อมบัญญัติอัตตาและโลกว่า บางอย่างเที่ยงบางอย่างไม่เที่ยง